โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ อยู่ผมเด็กธนาดลอีกเช่นเคยครับนะ คนเดิมเสียงเดิมนะครับนะ ก็ในวันนี้เราก็อยู่ในเกม evertechsandbox อีกเช่นเคยนะครับนะ เกมเดิมเลย ในวันนี้ก็ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับนะ ว่าวันนี้จะมาแจก mod เหมือนเดิมนะครับนะ ซึ่งในวันนี้ก็ mod มีไม่เยอะมากนะครับนะ ก็จะแจกแค่ล้อกับ รถคันนี้นะครับนะ เป็น TOYOTA MIGHTY X นะครับนะกับล้อรถบรรทุกอัปเดต นะครับนะ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มรีวิวนะครับนะ ก็ต้องอย่าลืมมา กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับนะ อันดับแรกเลยครับนะ เราจะมารีวิวเจ้าล้อรถกันเลยครับนะนี่ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนจำได้คือเป็น mod เดียวที่สอน ทำโมเดลล้อนะครับนะนี่ นะครับนะ อันนี้ก็ทำที่หลังนะครับนะ ถ้าทุกคนจำได้ครับนะ สอนทำสีสอนทำอะไรนะครับนะ ซึ่งยางนี้ก็มาจากเว็บนะครับนะ ซึ่งก็จะไม่อธิบายอะไรมากนะ เพราะทุกคนก็รู้นะครับนะว่า มันมาจากอะไรนะครับนะแล้วก็มันไม่สามารถเปลี่ยนสีนะครับนะ เพราะว่า ยังไม่ได้ทำโค้ดเปลี่ยนสีครับนะ ก็ต้องรออัปเดตต่อไปนะ เป็นเวอร์ชัน7นะครับนะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน6นะครับนะ ก็จะไม่รีวิวเยอะนะครับนะ เพราะนี่ไม่มีรายละเอียดอะไรมาก นี่เราจะรีวิวคันนี้นะ เป็น TOYOTA MIGHTY X ตอนเดียวนะ ซึ่งคันนี้ ในอดีตเคยแจกนะครับนะตอนถึง ถ้าจำผิดประมาณสัก 5,000 sub นะ เคยแจกอยู่รถคันนี้ แต่ตอนนั้นมัน กระจังหน้าไม่ใช่แบบนี้นะกระจังหน้าไม่ใช่แบบซ้ำหงนี้ครับนะ ซึ่งคันนี้ก็เพิ่งอัปเดตใหม่นะไม่ใช่อัปเดตใหม่เนี่ยเป็น ทำใหม่เลยดีกว่าเพราะของเก่ามันจะมีของแต่งนะแต่นี่ เวอร์ชันใหม่นะครับนะเป็นแบบไม่มีของแต่งครับนะ คือทำใหม่หมดเลย แล้วก็ของแต่งไม่มีด้วยนะครับนะ แล้วก็คันนี้ก็มาแบบสำเร็จรูปเลยนะครับนั่นก็คือมาแบบยกคันเลย อันดับแรกเดี๋ยว ไปหยิบรถก่อน นี่ มันจะมาแบบนี้เลยนะครับนะ นี่มันจะมาสำเร็จรูปเลย แต่จะไม่วางครับนะ นี่ รอบๆคันก็ไม่มีอะไรมากนี่ ทะเบียนก็มีมาให้นะครับนะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีโลโก้ช่องนะครับนะ เพื่อบ่งบอกว่ารถคันนี้มาจากช่องอะไรนะครับนะ นี่กระจังหน้าก็ อันนี้ ไอ้รถคันนี้ก็มาจากเว็บนอกแล้วนะลืมบอกไปมาจากเว็บนอก นี่ รถคันนี้ก็แบบเดิมเลยก็คือเปิดประตูอะไรไม่ได้นะครับนะ นี่ส่วนรายละเอียดก็เก็บดีอยู่นะครับนะ ความเงาก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับนะ ส่วนภายในรถก็ ในท้ายก็ทำสีด้วยครับนะ ภายในรถก็จะประมาณนี้ เหมือนเดิมเลยคือไม่มีอะไรเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวเยอะ แล้วก็ ลืมบอกไปเลย คันนี้ก็ปิดสีได้ประมาณ7สีนะครับนะไม่ใช่10กว่าสีแล้วนะเมื่อกี้ขอไปนะครับนะพูดผิด รถนี้เปลี่ยนสีได้ประมาณ10กว่าสีนะครับนะ สีหลักๆเลยก็คือ นี่ สีเขียวสีฟ้า สีขาวแล้วก็สีส้มนะครับนะ อ๋อแล้วก็จะมีลายหนึ่ง นี่ เป็นลายTOYOTA AE86 นะครับนะดูเด็ นี่ทะเบียนก็ จากตอนแรกเป็นของไทยก็เป็นของญี่ปุ่นนะครับนะ ใน ปกติต้องเป็น E86 นะครับนะ ตอนนี้เป็นTOYOTA MIGHTY X นะนี่ส่งเต้าหู้เลย นี่ อันนี้คือลายพิเศษนะครับนะ ส่วนรถคันนี้ก็เก็บรายละเอียดหมดนะครับนะแบบเดิมเลยฉบับของเด็กธนาดลก็ จะไม่มีตำหนิให้เห็นอยู่แล้วนะครับนะก็มีบ้างแต่น้อยนะครับนะ นี่เลยนี่รถส่งเต้าหู้นะครับนะ นี่ อันนี้เปิดโหมดเงาครับนะปกติสีขาวนะครับนะแต่ดูดิ โหมดเงาเลย ส่วนblueprintsก็มีอยู่แล้วครับนะ มีแจกอยู่แล้วนี่ blueprintsก็ มีอยู่แล้ว นี่ทุกคนก็สามารถลงได้แบบเดิมเลย นี่ เป็นลายพิเศษนะครับนะ แล้วก็ทีเหลือก็ปกติมี10กว่าสีนะครับนะ สีปกติจะมีประมาณ9นะครับนะส่วนลายนี่มีแค่1นี่ สีดำอันนี้ก็สวยอยู่นะครับนะ ส่วนของแต่งก็น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับนะตอนนี้ยังไม่มา เพราะว่าไม่ค่อย พูดไงดี ขี้เกียจนะใช่พูดตรงเลยนะครับนะขี้เกียจเพราะว่า คือไม่มีอะไรจะทำนะขี้เกียจทำม็อดนะครับนะยอมรับตรงๆเลย <laughs> ก็ไม่ว่านะครับนะ คนเราก็ต้องมีขี้เกียจกันบ้างนะครับนะ นี่ตอนแรกจากของไทยก็เป็นของญี่ปุ่นครับนะ นี่ โอเคเดี๋ยวก็แป๊บเดียวสวยดี ก็มีเพียงประมาณนี้ครับนะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับนะ